นางประสิทธิพรปั้นนาคชาวจังหวัดพะเยาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ได้ผ่านการอบรมการประกอบการจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สมาคมคณะแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย จึงได้เปิดทำการปรับความสมดุลของร่างกายให้กับประชาชนทั่วไป เกี่ยวกับอาการป่วยเช่นปวดหัวไมเกรนปวดคอบ่าไหล่คอเสื่อมคอหันไม่สุดไหล่ติด ยกแขนไม่ขึ้น มือไพล่หลังไม่ได้ปวดหลังหายใจไม่เต็มอิ่มปวดเอวกระดูกทับเส้นปวดสะโพกปวดขาปวดเข่าเข่าเสื่อมปวดข้อเท้าฝ่าเท้าข้อเท้าแพงกระดูกคดกระดูกเคลื่อนปวดน่องตะคริวชามือนิ้วล็อกชาเท้าชาลงแขนลงขาปวดขัดข้อศอกก้มหลังมือแตะพื้นไม่ถึงนั่งพับเพียบไม่ได้นั่งยองๆไม่ได้ นั่งขัดสมาธิไม่ได้ โดยเปิดรับการรักษาและตั้งชื่อว่าบ้านกัวซา ตั้งอยู่ที่บ้านแม่กาหัวทุ่งตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา โดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแต่จะมีค่าครู 99 บาท และเมื่อรักษาอาการดีขึ้นจะให้ค่าเหนื่อยค่าวิชาช่วยค่าน้ำค่าไฟก็แล้วแต่ศรัทธาของผู้ที่มารักษา โดยไม่มีการเรียกร้องค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับผู้มารับการรักษาหากเป็นผู้มีรายได้น้อยยากจน ก็สามารถรักษาได้ฟรี เปิดทำการรักษาทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-555-1813 ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณนาคาคัตเลิศลำผู้สื่อข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัด